เราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจ
นำความคิด พอเพียงมาสร้างสรรค์
วิถีชีวิต วัฒนธรรม พร้อมเพรียงกัน
ร่วมสร้างสรรค์
ร่วมสร้างสรรค์พอเพียงเลี้ยงตน
พอเพียงเลี้ยงตน สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงจุฑามณีนารีจันทร์ ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านนานกเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณกมล นาหมื่น ตัวแทนโรงเรียนบ้านนานกเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอธิชาศรีวัฒนคง โรงเรียนบ้านนานกเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
พวกเราสามคนเป็นตัวแทนผู้นำเสนอโครงงานเศรษฐกิจพอเพียง
พวกเราสามคน เป็นตัวแทน ผู้นำเสนอโครงงานเศรษฐกิจพอเพียง
ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเรื่องพอเพียงเลี้ยงตนค่ะ
ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเรื่อง พอเพียงเลี้ยงตนค่ะ
ต่อไปดิฉันจะ มาแนะนำโครงงานพอเพียงเลี้ยงตน
ภูมิหลัง การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้กระจายอย่างรวดเร็วไปยังทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อภาวะสังคมและเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง ส่งผลต่อการว่างงานและการลดลงของรายได้ของผู้คนจำนวนมาก โรงเรียนบ้านนานกเขียนจึงมองเห็นและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พระราชทานพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า สามสิบ ปี เพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมไทย เป็นแนวทางการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกัน ในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง จากประเด็นปัญหาข้างต้นประกอบกับประโยชน์ และความน่าสนใจของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงทำให้ผู้จัดทำโครงงานสนใจที่จะศึกษาการเพิ่มทักษะการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้เรื่อง พอเพียงเลี้ยงตน และส่งเสริมให้นักเรียนเกิดคุณธรรมจริยธรรม โดยการจัดทำโครงงานพอเพียงเลี้ยงตนขึ้น
สำหรับกิจกรรมของเรามี สาม กิจกรรมคือ หนึ่ง กิจกรรมคนดีมีน้ำยา สอง กิจกรรมสวนครัวรั้วกินได้ สาม กิจกรรมผักไร้ดินในถิ่นของเราค่ะ หนึ่ง กิจกรรมคนดีมีน้ำยา วัสดุอุปกรณ์ สาร เอ็น เจ็ดสิบ น้ำยาขจัดคราบ ผงฟอง มะนาวตามความต้องการ น้ำหอมกลิ่นมะนาว เกลือหรือผงข้น มีด เขียง หม้อ น้ำเปล่า เครื่องบีบมะนาว กะละมัง เตาแก๊ส ไม้พาย ขวดบรรจุ
วิธีทำ นำมะนาวมาล้างให้สะอาด ใช้มีดหั่นผ่าครึ่งเป็นสองซีก บีบเอาน้ำใช้ผ้ากรองเสร็จแล้วนำไปต้มให้เดือด สอง เมื่อต้มเสร็จแล้ว ให้ตักน้ำมะนาวจากหม้อ แล้วพักน้ำที่ต้มทิ้งไว้จนเย็น สาม เท เอ็น เจ็ดสิบ ใส่กระมัง แล้วกวนให้ทางเดียวกันเป็นเวลา สิบ นาที สี่ จากนั้นเท เอฟ ยี่สิบสี่ ใส่ลงไปแล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกันอีกประมาณ สิบ นาที ห้า จากนั้นทำเกลือหรือผงข้นใส่หม้อแล้วเติมน้ำต้มในเวลา ห้า นาที หก พอส่วนผสมในกระมังเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดแล้ว นำน้ำมะนาวเทลงไปพร้อมกับหัวเชื้อ เพิ่มความหอมและคนไปเรื่อยๆ เจ็ด พอคนไปสักพักให้น้ำเกลือเทลงไป เพื่อให้ตัวเนื้อน้ำยานั้นเป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้น แปด พอส่วนผสมหนืดแล้วให้เติมน้ำเปล่าอีกประมาณ ยี่สิบ ลิตร แล้วคนต่อประมาณ สิบ นาที เก้า ทิ้งไว้ให้ฟองนั้นยุบตัวลง แล้วเสร็จบรรจุลงในขวด สอง กิจกรรมสวนครัวรั้วกินได้ วัสดุอุปกรณ์ จอบ เสียม ปุ๋ยคอก เมล็ดผักตามความต้องการ สำหรับวิธีทำ หนึ่ง เลือกพื้นที่ สอง เตรียมแปลง สาม เตรียมเมล็ดพันธุ์ สี่ ปลูก ห้า ดูแลรักษา หก เก็บผลผลิต สาม กิจกรรมผักไร้ดินในถิ่นเรา วัสดุอุปกรณ์ รางเหล็ก กระถางโฟม กระถาง ปุ๋ยสูตร เอ บี เมล็ดพันธุ์ วิธีทำ นำกระถางโฟมที่เจาะรูแล้วมาใส่น้ำให้เต็ม เมื่อน้ำเต็มแล้วใส่ปุ๋ย เอ แล้วพักไว้ ห้า นาที จากนั้นใส่ปุ๋ย บี แล้วพักไว้ ห้า นาที ในระหว่างรอให้น้ำต้นกล้าผักมาใส่กระถาง เมื่อครบ ห้า นาที ให้นำต้นกล้ามาใส่ในน้ำ สรุปผลการดำเนินงาน โครงงานเรื่องพอเพียงเลี้ยงตนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านนานกเขียน สามารถสรุปผลได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความรู้เรื่องพอเพียงเลี้ยงตนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านนานกเขียนมีประสิทธิภาพเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด ทับ แปดสิบสามจุดห้าศูนย์ สูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านนานกเขียน มีทักษะการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม หลังดำเนินโครงงานสูงกว่าก่อนดำเนินโครงงานอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ ศูนย์จุดห้า สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านนานกเขียนมีความพึงพอใจต่อโครงงานเรื่องพอเพียงเลี้ยงตนในระดับมากที่สุด เท่ากับ สี่จุดห้าสอง ประโยชน์ที่ได้รับในการทำโครงงานพอเพียงเลี้ยงตน หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านนานกเขียน มีความรู้เรื่องพอเพียงเลี้ยงตน สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านนานกเขียน เกิดทักษะการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม สาม นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการทำโครงงานเรื่องพอเพียงเลี้ยงตน สำหรับพวกเราตัวแทนผู้นำเสนอโครงงานพอเพียงเลี้ยงตน ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ